いつか君が教えてくれたあの言葉が胸の奥のドアを不意にノックする。振り返る暇もなく何かに追われ忘れていた景色を今君の声が思い出させるよ。大丈夫さ始めよう。 And it's the right time 歩き出そう。 Yeah, it's the right time 恐れないで。ほらあの丘を越えた場所で僕を待っているよ。たとえどんな辛い時もその言葉が広い海を迷わず進む希望になる。目の前の暗闇に立ちすくむたび光をくれるのさ。もし君が一人を感じるときは大丈夫、そばにいるよ。 And it's the right time 歩き出そう。 Yeah, it's the right time 恐れないで。ほらあの丘を越えた場所を共に見に行こう。形のない答えに戸惑う日も小さな声でそっとつやくのさ。君と僕に聞こえる。
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มโครงงาน ซ้ายไม่ผ่านตลอด นะครับ วันนี้จะมาทำการปฏิบัติการรณรงค์นะครับ เกี่ยวกับ ครับซ้ายไม่ผ่านตลอดนะครับ เรามีวัตถุประสงค์เพื่อให้ ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ ได้ ทำปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ โดยกฎจราจร ของ ครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นบอกไว้ว่าให้เลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟนะครับ โดยสี่แยกไฟแดงตรงนี้หรือที่เราเรียกว่าสี่แยก สาราเดิมนะครับ โดยวันนี้พวกเราเห็นความสำคัญและก็ได้ จัดการทำโครงงานขึ้นนะครับ เพื่อให้ ทุกคนได้สังเกตและ ได้ตระหนักถึงการรอสัญญาณไฟนะครับ โดยจะมี การรณรงค์ตามป้ายนะครับว่าเลี้ยวซ้าย ปลอดภัยรอสัญญาณไฟแล้วก็ ให้ รอสัญญาณไฟนะครับ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะเริ่มทำการปฏิบัติการนะครับรณรงค์เวลาประมาณเก้านาฬิกานะครับ ดังนั้นลองตามมาดูกันเลยนะครับ เชิญครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการลงมือปฏิบัติจริงแล้วนะครับสำหรับกลุ่มโครงงานซ้ายไม่ผ่านตลอดของเราใช่ไหมครับคุณ
ใช่ครับผม
ครับผมเดี๋ยวนี้เราก็ได้ทดลองทำไปแล้วนะครับ ประมาณอ่าสิบนาทีนะครับ ปรากฏว่ามีรถ ที่ได้ได้ยินนะครับ ที่เราเสียงจากเสียงสวรรค์จากพวกเรานะครับ <laughs> เสียงการรณรงค์ของพวกเราแล้วก็ปฏิบัติตามประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับ เราจะทำแบบนี้ไปต่อไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีคนที่ปฏิบัติตาม
จอดจอดลุง ไปเราสู่
<coughs> คนที่ปฏิบัติตามนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ เรามาดูการปฏิบัติกันจริงๆเลยดีกว่าครับ
อ้าวไปแล้ว
ครับ เลี้ยวซ้ายปลอดภัยรอสัญญาณไฟก่อนนะครับ
ก่อนนะครับ
เลี้ยวซ้ายปลอดภัยรอสัญญาณไฟก่อนนะครับ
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 สัญญาณไฟก่อนนะครับ
อ้าวมึงจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย
ต้องรอนะครับต้องรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
เลี้ยวซ้ายปลอดภัยรอสัญญาณไฟก่อนนะครับ
ถอยถอยดิถอยเอา เอา เอา
นั้นเลี้ยวขวานะฮะนั้นเลี้ยวขวา
เด้ง
เลี้ยวซ้ายปลอดภัย รอสัญญาณไฟก่อนนะครับ
เพื่อการปลอดภัยในการขับขี่รถนะครับ รอสัญญาณไฟก่อนนะครับ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
เลี้ยวซ้ายปลอดภัย
มีรถเลี้ยวมีรถเลี้ยวพอดี
รอสัญญาณไฟก่อนนะครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
การรอก็ทำมาเพื่อสิ่งนี้นะครับ เพื่อรักษาความปลอดภัย
มาแล้ว
ในการขับขี่รถนะครับ
ไปเลย
รอสัญญาณไฟก่อนนะครับ
ซ้ายรอสัญญาณไฟก่อนนะครับ ครับรอสัญญาณไฟนะครับ ได้ผลนะครับ นั้นก็ไฟเขียวพอดีนะครับ
พ่อพ่อพ่อแจม
เลี้ยวซ้ายปลอดภัย
ปลอดภัยรอสัญญาณไฟก่อนนะครับ
รอสัญญาณไฟก่อนนะครับ
เลี้ยวซ้ายปลอดภัยรอสัญญาณไฟก่อนนะครับ
เลี้ยวซ้ายปลอดภัยรอสัญญาณไฟก่อนนะครับ
นี่นะครับ กลุ่มพวกเรา มา เหมือนให้สัญญาณความปลอดภัยนะครับเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนนะครับในการเลี้ยวซ้ายนะครับ
ต่อหน้าต่อตาไปเลยจ้ะ
การเลี้ยวซ้ายในแยกนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะ
ตั้งใจเรียนนะครับ
ซ้ายผ่านผ่านได้ตลอดนะครับต้องรอสัญญาณไฟก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่รถนะครับ
ดูกัน
จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
โอ้นึกว่านึกว่าทักน็อตเนี่ยใช่ครับ
เพราะว่ารถในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเวลามาเรียนนะครับตอนเช้าๆคนจะเร่งรีบมากนะครับเพราะว่ามาสายบ้างนะครับมาสายบ้างหรือว่าเร่งรีบเองนะครับ จนทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะเร่งรีบแล้วก็ ผ่าไฟแดงหรือว่าไม่รอสัญญาณไฟนะครับ ก็กลุ่มพวกเราก็ กลุ่ม เลี้ยวซ้ายปลอดภัยนะครับ ต้องรอสัญญาณไฟก่อนนะครับ ผมครับ
Shine a light through an open door. Love and life I will defy. Turn away 'cause I need you more. Feel the heartbeat in my mind. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a hopeless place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 .